กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกกระจาบสองผัวเมีย พร้อมด้วยลูกเล็กๆอีก4ตัวทำรังอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ แม่นกนั้นมีหน้าที่คอยอยู่ดูแลลูกอ่อน ส่วนพ่อนกมีหน้าที่บินออกไปหาเหยื่อมาเลี้ยงลูกและเมีย วันหนึ่งพ่อนกบินออกไปหาอาหารไกลถึงกลางบึงใหญ่ ซึ่งมีดอกบัวขึ้นอยู่มากมาย ทำให้พ่อนกเพลิดเพลินจนลืมเวลา ครั้นถึงตอนเย็น ดอกบัวก็หุบกลีบเข้าหากัน และได้ขังพ่อนกเอาไว้ข้างใน ไม่ว่าพ่อนกจะพยายามดิ้นรนอย่างไร ก็ไม่สามารถหลุดออกมาได้ ฝ่ายแม่นกและลูกๆ ได้แต่เฝ้ารออาหารจากพ่อนกด้วยความหิวโหย บังเอิญคืนนั้นเกิดไฟไหม้ป่า แม่นกไม่สามารถช่วยพาลูกๆหนีภัยได้ จึงทิ้งรังไว้จนลูกนกโดนไฟคลอกตายทั้งหมด ส่วนแม่นกนั้นได้แต่เกาะกิ่งไม้ร้องไห้ด้วยความอาลัยรักลูกๆของตน พอถึงเวลาเช้าดอกบัวสยายกลีบออก พ่อนกก็รีบบินกลับ ครั้นพบแต่รังที่กลายเป็นเถ้าถ่านก็รู้สึกเสียใจ จึงรีบเข้าไปหาแม่นก แต่นางนกกระจาบได้ตัดพ้อต่อว่า หาว่าพ่อนกมัวไปติดพันนางนกอื่นอยู่ จึงไม่ยอมกลับรัง แม้พ่อนกจะอธิบายอย่างไร นางนกกระจาบก็ไม่ยอมฟัง นางได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า หากเกิดชาติหน้าฉันใด จะไม่ยอมพูดกับผู้ชายคนไหนอีกเลย แล้วนางนกกระจาบก็บินเข้าสู่กองไฟตายตามลูกๆไป เมื่อพ่อนกเจอเหตุการณ์เช่นนี้ก็ยิ่งเสียใจมากขึ้นเป็นทวีคูณ อธิษฐานว่าด้วยความสัตย์จริงในสิ่งที่ตนกระทำลงไปโดยไม่ได้มีเจตนานอกใจนางนกกระจาบ ขอให้ตนเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่นางนกกระจาบซึ่งไปเกิดใหม่ยอมพูดด้วย แล้วพ่อนกก็โผล่เข้ากองไฟสิ้นใจตามไปอีกตัวหนึ่ง นางนกกระจาบได้มาเกิดใหม่เป็นเจ้าหญิงสุวรรณเกสร ราชธิดาของท้าวพรหมทัตและพระนางโกสุมาแห่งเมืองโกสัมพี พระธิดาสุวรรณเกสรนั้นเป็นผู้ที่มีรูปลักษณ์สิริโฉมโสภาเกินกว่าหญิงใดในหล้า แต่เมื่อเกิดมาจวบจนถึงวัยครองเรือน นางกลับไม่ยอมเอ่ยปากพูดกับผู้ชายคนไหนทั้งสิ้น แม้แต่ผู้เป็นพระบิดาของตนเอง ท้าวพรหมทัตรู้สึกทุกข์ในพระทัยยิ่งนัก ถึงกับให้มีประกาศไปทั่วทุกแคว้นแดนดินว่า หากชายใดสามารถทำให้พระธิดายอมพูดด้วย ก็จะให้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงสุวรรณเกสรทันที บรรดากษัตริย์รวมทั้งเศรษฐีจากเมืองต่างๆ ได้ส่งพระโอรสและทายาทของตนมาขอทดสอบ แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน เจ้าหญิงสุวรรณเกสรก็ไม่ยอมเอ่ยปากเจรจากับเจ้าชายหรือทายาทเศรษฐีคนใดเลยแม้แต่เพียงคำเดียว ทำให้ทั้งทายาทเศรษฐีและเจ้าชายต่างพากันรู้สึกท้อใจและเดินทางกลับบ้านเมืองของตนไปจนหมดสิ้น กล่าวถึงพ่อนกกระจาบซึ่งได้มาเกิดใหม่เป็นเจ้าชายสรรพสิทธิ์พระโอรสของพระเจ้าวิชัยราชกับพระนางอุบลเทวีแห่งอลิกะนคร เมื่อทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระธิดาสุวรรณเกสรทำให้เจ้าชายสรรพสิทธิ์สนใจนึกอยากจะไปทดสอบดูเพราะเคยไปเรียนวิชาอรพินทวิทยาอันเป็นวิชาเกี่ยวกับการถอดจิต คิดว่าคงพอจะมีวิธีทำให้เจ้าหญิงสุวรรณเกสรพูดกับตนได้ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทราบว่ามีเจ้าชายจากเมืองใกล้เคียงมาอาสาก็ดีพระทัยจึงสั่งให้ทำการกั้นม่านขึ้น7 ชั้นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา โดยเจ้าชายจะพูดคุยกับเจ้าหญิงได้เพียงข้างนอกห้ามรุกล้ำเข้าไปด้านในอย่างเด็ดขาด และในห้องใกล้กันนั้นมีวงมโหรีคอยฟังอยู่ หากได้ยินเสียงเจ้าหญิงสุวรรณเกสรเมื่อใดก็จะพากันบรรเลงขึ้นเพื่อเป็นพยาน ครั้นพอถึงเวลาค่ำเจ้าชายสรรพสิทธิ์จึงเข้าไปในที่ซึ่งจัดไว้พร้อมด้วยชานุผู้เป็นพี่เลี้ยงคนสนิทซึ่งไปเรียนวิชาอรพินทวิทยาจากเมืองตักกศิลามาด้วยกัน เจ้าชายได้ถอดดวงจิตของชานุไปสถิตไว้ที่ชวาลา ที่เป็นตะเกียงรูปร่างคล้ายคนโทแต่มีพวยเหมือนกาน้ำซึ่งใช้จุดให้แสงสว่างในสมัยโบราณ แล้วเจ้าชายได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากตนกับพระธิดาเป็นเนื้อคู่กันขอให้นางยอมเอ่ยปากเจรจาด้วย จากนั้นเจ้าชายได้เอ่ยปากพูดคุยกับชวาลาชวนให้เล่านิทานให้ฟังชวาลาตอบว่าตนไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าหากเจ้าชายมีเรื่องสนุกก็จงเล่ามาเถิด เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้เล่าเรื่องราวของพ่อค้าเรือ4 คนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน วันหนึ่งพ่อค้าคนหนึ่งเห็นท่อนจันทร์ลอยมาจึงเก็บนำมาแกะสลักเป็นสตรีที่สวยงามและมีชีวิตขึ้นมา พ่อค้าคนที่สองได้นำเครื่องประดับมาตกแต่งให้ พ่อค้าคนที่สามนำอาสนะมาให้รูปสลักนั้นนั่ง ส่วนพ่อค้าคนที่สี่ได้นั่งสนทนากับรูปแกะสลักนั้นในตอนท้ายเจ้าชายเอ่ยถามกับดวงชวาลาว่าเมื่อพ่อค้าทั้งสี่ต่างมีใจรักในรูปแกะสลักนั้นควรตัดสินให้นางเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร ชวาลาตอบว่าควรเป็นของผู้ที่แกะสลักนางขึ้นมา เจ้าหญิงสุวรรณเกสรซึ่งนิ่งฟังเรื่องราวมาโดยตลอดก็เผลอแย้งขึ้นว่าพ่อค้าผู้แกะสลักควรอยู่ในฐานะบิดาพ่อค้าผู้นำอาสนะมาให้ควรอยู่ในฐานะมารดา พ่อค้าผู้นั่งสนทนาด้วยควรอยู่ในฐานะพี่ชายส่วนพ่อค้าผู้นำเครื่องประดับมาตกแต่งให้นางนั้นควรอยู่ในฐานะสามี ทันใดนั้นเสียงปี่พาทย์ก็บรรเลงขึ้นเจ้าหญิงสุวรรณเกสรทรงนึกได้ว่าเผลอพูดออกไปจึงนิ่งเงียบเหมือนเดิม เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ย้ายดวงจิตของชานุผู้เป็นพี่เลี้ยงจากดวงชวาลาไปไว้ณข้างเตียงบรรทมของเจ้าหญิง แล้วเล่านิทานปริศนาเรื่องใหม่ว่า มีพระกุมารสี่องค์จากเมืองต่างๆมาเรียนวิชาในสำนักเดียวกันจนกลายเป็นสหายสนิท และต่างก็มีวิชาดีกันคนละอย่าง วันหนึ่งทั้งสี่ได้ไปนั่งอยู่ชายฝั่งทะเล คนที่มีวิชาหมอดูบอกกับเพื่อนๆว่าประเดี๋ยวจะมีนกอินทรียักษ์โฉบผู้หญิงผ่านมา คนที่เป็นนักแม่นธนูรีบเล็งศรไว้คอยท่าและสามารถยิงสังหารนกอินทรีนั้นได้อย่างแม่นยำหญิงที่นกนั้นโฉบมาก็ตกลงสู่ทะเล คนที่เก่งทางดำน้ำก็รีบดำน้ำลงไปช่วย ครั้นเห็นว่าหญิงนั้นเสียชีวิตไปแล้วคนที่มีวิชาชุบคนตายให้ฟื้นจึงชุบชีวิตนางขึ้นมา ในตอนท้ายเจ้าชายถามต่อดวงจิตของชานุผู้เป็นพี่เลี้ยงว่าเมื่อพระกุมารทั้งสี่เกิดการยื้อแย่งกันครอบครองหญิงผู้นี้ควรเป็นของใคร ดวงจิตตอบว่าหญิงผู้นี้ควรเป็นของชายคนที่เก่งทางยิงธนูเพราะเป็นผู้ช่วงชิงนางมาจากนกอินทรี เจ้าหญิงสุวรรณเกสรนิ่งฟังอยู่และพิจารณาตามเนื้อเรื่องเพลอแย้งว่า หญิงนั้นควรเป็นสิทธิ์ของนักประดาน้ำเพราะเขาได้แตะต้องตัวเธอ ครั้นเมื่อได้ยินเสียงปี่พาทย์บรรเลงขึ้นเจ้าหญิงก็ทรงนึกขึ้นได้ก็นิ่งเงียบอีกครั้ง เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ย้ายดวงจิตของชานุผู้เป็นพี่เลี้ยงไปไว้ใกล้พระที่บรรทมของเจ้าหญิงแล้วเล่านิทานปริศนาเรื่องที่สามเกี่ยวกับชายและหญิงสี่คู่ซึ่งได้มาพบปะพูดจาเกี้ยวพาราสีกัน เมื่อฝ่ายชายถามฝ่ายหญิงว่าเรือนของเธอนั้นอยู่ที่ไหน หญิงคนแรกใช้นิ้วลูบศีรษะแล้วบอกว่าเรือนของตนอยู่ที่นี่ หญิงคนที่สองเอามือลูบนมพลางบอกว่าเรือนของฉันอยู่ที่นี่ หญิงคนที่สามใช้มือลูบแก้มพลางบอกว่านี่เรือนของฉัน ส่วนหญิงคนที่สี่เอามือลูบคิ้วพลางบอกว่านี่เรือนของฉัน ครั้นหญิงทั้งสี่กลับไปเรือนของตน ชายทั้งสี่ต่างปรึกษากันแต่ก็ไขปริศนาไม่ออก เผอิญมีโจรคนหนึ่งถูกเหลาเสียบนอนเกลือกกลิ้งอยู่ใกล้ๆ ครั้นได้ยินเรื่องราวของชายทั้งสี่จึงไขปริศนาให้ โดยโจรบอกว่าให้ชายคนที่หนึ่งเดินไปทางทิศตะวันออกราว5 อุสุภะ1 อุสุภะยาวประมาณ1 เส้น 15 วา เรือนของหญิงคนรักอยู่ใต้ต้นไทร ให้ชายคนที่สองเดินไปทางทิศตะวันตกราว8 อุสุภะ เรือนของหญิงคนรักอยู่ใกล้ต้นขนุน ให้ชายคนที่สามเดินไปทางทิศใต้ประมาณกึ่งโยชน์เรือนของหญิงคนรักอยู่ใกล้เตาของช่างปั้นหม้อ ให้ชายคนที่สี่เดินไปทางทิศเหนือประมาณ1 โยชน์เรือนของคนรักอยู่ใกล้สระสาหร่าย เมื่อหญิงทั้งสี่ทราบว่าชายคนรักของตนรู้ปริศนาเพราะโจรช่วยเฉลยจึงพากันขับไล่และพากันไปนำโจรนั้นมารักษา หญิงคนที่หนึ่งนำอาหารมาให้เป็นประจำ คนที่สองทำหน้าที่อาบน้ำชำระร่างกาย หญิงคนที่สามเอาน้ำร้อนมาให้ หญิงคนที่สี่เอาปัสสาวะอุจจาระไปเททิ้งให้ ต่อมานายโจรผู้นั้นได้หายเป็นปกติ อยากทราบว่าหญิงคนไหนสมควรอยู่ในฐานะภรรยาของนายโจร ดวงจิตตอบว่าควรเป็นหญิงผู้ที่นำปัสสาวะอุจจาระเททิ้งให้ เจ้าหญิงสุวรรณเกสรก็เผลอแย้งว่าควรจะเป็นหญิงที่นำอาหารมาให้เพราะทำหน้าที่เหมือนผู้เป็นภรรยา พลันเสียงปี่พาทย์ก็บรรเลงขึ้นเป็นครั้งที่สาม เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ถอดดวงจิตของชานุย้ายไปไว้ที่พระเขนยของเจ้าหญิงสุวรรณเกสรแล้วถามปริศนาว่า ระหว่างการสัมผัสนุ่นกับสัมผัสเส้นผมอันละเอียดอ่อนของสตรีรูปงามอันเป็นที่รักยิ่งอย่างไหนจะนุ่มมือมากกว่ากัน ดวงจิตตอบว่านุ่น แต่เจ้าหญิงแย้งว่า สามีที่มีจิตอ่อนโยนไม่แข็งกระด้างต่างหากเล่าจึงได้ชื่อว่ามีสัมผัสอันอ่อนนุ่มยิ่งกว่านุ่นและสตรี พลันเสียงปี่พาทย์ก็บรรเลงขึ้นเป็นครั้งที่สี่ พระเจ้าพรหมทัตจึงจัดให้มีพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าชายสรรพสิทธิ์และเจ้าหญิงสุวรรณเกสร หลังพิธีอภิเษกสมรสได้ไม่นาน วันหนึ่ง เจ้าชายสรรพสิทธิ์ได้ออกประพาสป่ากับชานุพระพี่เลี้ยง แล้วทรงถอดดวงจิตไปสิงในร่างกวางที่ตายแล้ว และออกวิ่งท่องเที่ยวในป่าอย่างสำราญพระทัย ฝ่ายชานุนั้นมีใจรักในตัวเจ้าหญิงสุวรรณเกสร ขณะกำลังดูแลร่างของเจ้าชายสรรพสิทธิ์ก็คิดแผนการอันชั่วร้าย โดยทำการถอดดวงวิญญาณของตนเข้าไปสิงร่างของเจ้าชาย เพื่อจะสวมรอย แต่ก็ไม่อาจแตะต้องเนื้อตัวของเจ้าหญิงสุวรรณเกสรได้ เพราะรู้สึกร้อนดังจับต้องถ่านไฟ เจ้าชายสรรพสิทธิ์ในร่างกวางกลับมาเห็นร่างของตนหายไป ส่วนร่างของชานุนั้นถูกไฟเผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน ก็เดาเรื่องราวทั้งหมดได้ทันที แต่ไม่อาจทำอะไรได้ นอกจากจะเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมาย จนกระทั่งพบร่างนกแก้วนอนตายอยู่ จึงถอดวิญญาณเข้าสิง แล้วบินกลับไปหาพระชายา พร้อมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เจ้าหญิงสุวรรณเกสรจึงแกล้งขอให้ชานุถอดดวงวิญญาณไปเข้าร่างแพะให้ชม ในเวลานั้นเอง เจ้าชายสรรพสิทธิ์ก็รีบถอดดวงวิญญาณมาเข้าร่างของตนตามเดิม แล้วสังหารแพะตัวนั้น เจ้าชายสรรพสิทธิ์และเจ้าหญิงสุวรรณเกสรก็ได้ครองรักกันด้วยความสุขนับแต่นั้นเป็นต้นมา